สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาตามติดเรื่องราวของสือเฟิงกันต่อนะครับ หลังจากที่เขาปฏิเสธข้อเสนอใหญ่โตจากกิลชาโดไปแล้วเนี่ย เขาก็ได้ไม่หยุดพักเลย แต่มุ่งหน้าเข้าสู่สถานที่ที่เรียกว่าอันตรายสุดๆ เลยก็ว่าได้ถ้ำเทพเจ้าเพลิงครับผม พร้อมกับคัมภีร์ลึกลับเล่มหนึ่ง
ใช่ค่ะถ้ำนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่สถานที่เก็บเลเวลธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันเหมือนเป็นบททดสอบสำคัญเลย ข้างในนี่แบบลาวาเดือดปุดๆศัตรูก็โหดๆทั้งนั้น เราจะได้เห็นเลยว่าสื่อเฟืองเขาจะใช้ไหวพริบกับไอเทมที่มีอยู่ได้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ คือก่อนจะเข้าถ้ำเนี่ย มันก็มีเรื่องนิดหน่อย หลิงเฟยหลงจากชาโดติดต่อมาอีกรอบ เสนอตำแหน่งใหญ่เลยนะ ผู้อาวุโส เงินเดือนเป็นล้านเครดิต แถมหุ้นกิลอีก 10%
อือหือข้อเสนอดีมาก แต่สื่อเฟิงนี่เขาเหมือนมีอดีตที่ไม่ค่อยดีกับชาโดเท่าไหร่ เขาก็เลยตอบกลับไปแบบกวนๆหน่อย เรียกร้องหุ้น 60%กับตำแหน่งหัวหน้ากิลไปเลย
ซึ่งเขาก็รู้แหละว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เหมือนหลิงเฟยหลงดันเข้าใจผิดคิดว่ามีหลุน
ค่ะ แต่ซือเฟิงเขาก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นแล้วนะ พอวางสายปุ๊บเขาก็เข้าถ้ำเทพเจ้าเพลิงทันทีเลย แล้วก็เปิดใช้งานไอเทมสำคัญคัมภีร์สุริยันเพลิง
จังหวะนั้นเองครับ บรรยากาศในถ้ำเปลี่ยนไปเลยคัมภีร์มันลุกเป็นไฟสีทองสว่างว่าไปหมด
แล้วไฟสีทองนั้นก็ดูดมานาไฟรอบๆถ้ำเข้ามาแบบว่ารุนแรงมาก แล้วพลังทั้งหมดก็หลอมรวมเข้ากับตัวสื่อเฟิง
กลายเป็นสถานะพิเศษ พรแห่งสุริยันเพลิง
ใช่ค่ะ สถานะนี้คือแบบว่าโกงมากสำหรับที่นี่เลย เพิ่มความต้านทานไฟตั้ง 100 หน่วย ลด damage ไฟลง 90%แถมมีโอกาส heal ตัวเองจาก damage ที่โดน แล้วก็ยังเพิ่ม damage ใส่ monster ธาตุไฟอีก 100%เต็มๆ
โห ถึงจะอยู่ได้แค่2 ชั่วโมงในถ้ำนี้ แต่มันก็เปลี่ยนจากเสี่ยงตาย กลายเป็นโอกาสทองในการฟาร์มเลยนะเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ พอได้ buff นี้มาลาวาฮาวเลเวล 25 ตัวแรกที่เจอก็ไม่ใช่ปัญหาเลย
สือเฟิงที่ตอนนั้นเลเวลน่าจะประมาณ 14 จัดการมันได้ในเวลาไม่ถึงนาทีเลยนะ ได้ EXP เยอะมากด้วย พอเลเวลห่างกันตั้ง 11 เลเวล
อืมหือ แล้วไม่ใช่แค่ EXP นะคะ monster ในนี้มัน drop ผลึกเพลิงด้วย ซึ่งเป็นของสำคัญมาก
อ๋อ ผลึกเพลิงนี่เอาไว้ทำยาต้านไฟพื้นฐานสินะครับ ที่จำเป็นสำหรับลง dungeon เลเวล 25 รังเพลิง
ใช่เลยค่ะ dungeon นั้นมีโอกาส drop ใบรับรองเหมืองกับสวนสมุนไพรของกิลด์ด้วยนะสำคัญมาก
หลังจากนั้นสื่อเฟิงก็ลุยลึกเข้าไปอีก จนถึงใจกลางถ้ำที่เป็นลานลาวากว้างๆเลย ตรงนั้นแหละครับที่เจอศัตรูโหดขึ้น เป็น Flame Naga เลเวล 25 มีทั้งระดับ Elite แล้วก็ Special Elite ยืนเฝ้าเต็มไปหมดเลย
ๆ ค่ะ แล้วตรงแท่นบูชาหินกลางลานนั่นเอง ก็มีร่างของบอสประจำถ้ำนอนอยู่ Scorching Lamia Sela เลเวล 25 ระดับ High Lord เลยนะ
โห บอสระดับ High Lord เลย แต่จะเข้าไปตีเลยก็ไม่ได้ นาคารอบๆเยอะเกิน
ใช่ค่ะ สื่อเฟิงเขาก็เลยต้องวางแผนก่อน เขาใช้วิธีล่อ Flame นาคาออกมาทีละตัว ใช้หน้าผาแถวนั้นให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ปาระเบิดน้ำแข็งพื้นฐานตรึงมันไว้ไม่ให้ขยับ
แล้วก็ค่อยๆจัดการไปทีละตัว ซึ่งการจัดการนาคาตัวแรกนี่แหละครับ ที่ทำให้เขาได้ของดีชิ้นแรกมา เป็นเครื่องประดับระดับบรอนซ์หัวใจแผดเผา
อ่า ใช่ใช่ชิ้นนี้เพิ่มค่าสถานะดีเลยนะ Strength Agility Endurance อย่างละ 10 หน่วย แล้วก็มีต้านทานไฟอีก 3 หน่วยด้วย มี skill ใช้งานสร้างโล่ไฟได้อีก
แล้วการได้หัวใจแผดเผามานี่แหละครับ มันเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเลย
ใช่ค่ะ เพราะมันทำให้ค่าสถานะของสือเฟิงโดยเฉพาะ agility เนี่ย ถึงเกณฑ์พอดีเป๊ะที่จะสวมใส่อาวุธขว้างสุดยอดที่เขามีอยู่ นั่นคือ ดาวยิงเพลิงผลาญระดับ Dark Gold
พอใส่ปุ๊บเท่านั้นแหละครับ status พุ่งกระฉูดเลย Strength ไป 174 Agility ทะลุ 200 ไปอยู่ที่ 206
พอ agility เกิน 200 ก็ปลดล็อก skill ติดตัว การหายตัวพื้นฐาน เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ ความเร็วโจมตี ลดการใช้ stamina เพิ่มหลบหลีกอีก คือดีมาก
แล้วอาวุธใหม่เนี่ย มันมีผล Ignore Levels plus 8 ด้วย ทำให้ตอนนี้สื่อเฟิงโจมตี monster level 25 ได้เต็ม damage ไม่โดนลดทอนแล้ว พลังโจมตีระยะไกลนี่สูงปรี๊ดเลย
คราวนี้สถานการณ์เปลี่ยนเลยค่ะ จากที่ต้องค่อยๆ ล่อ ค่อยๆ ตอด ตอนนี้สือเฟิงเปลี่ยนมายืนสู้ระยะไกลได้แล้ว เข้าล่องกับกลุ่ม Flame นาคา Elite 2ตัว Special Elite 1ตัว ใช้ดาวยิงเพลิงเผาผลาญคู่กับระเบิดน้ำแข็งพื้นฐาน
ปรากฏว่าจัดการได้เร็วมาก การขว้างดาวยิงใส่ Flame นาคานักรบทีเดียวทำ damage ได้เกิน 4,500 หน่วยเลยนะ
โหดมากค่ะ สือเฟิงเลยใช้เวลาหลังจากนั้นอีกประมาณ 4 ชั่วโมงกวาดล้างนาคาในลานจนเกือบหมดเลย
Level up เป็น 15 ด้วย ระหว่างนั้นพอพักเขาก็เช็คอันดับผู้เล่นดู เออ ก็แปลกใจนิดหน่อยที่เห็นคนชื่อทรราชเดียวดายขึ้นอันดับหนึ่งไปแล้วที่เลเวล 13 แซงหิมะนุ่มนวลที่อยู่เลเวล 12
แสดงว่าผู้เล่นคนอื่นก็เก็บเลเวลกันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โลกภายนอกตอนนั้นก็คงฮือฮากับอันดับที่เปลี่ยนไปน่าดู
ใช่ครับ ส่วนทีมของหิมะนุ่มนวลเองก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะ กำลังซุ่มฝึกเตรียมลง dungeon Hell Mode กันอยู่ การแข่งขันนี่มันดุเดือดจริง
กลับมาที่สือฟงในถ้ำนะคะ หลังจากเคลียร์นาคารรอบๆจนเกือบหมดแล้ว ก็พักจนเต็มที่ ตอนนี้เขาก็พร้อมแล้วที่จะเจอกับบอสใหญ่ Scorching Lamia Sela
ๆ ใช่ครับ เขาเริ่มแผนเลย คือล่อบอสออกมาจากบ่อลาวาที่บอสได้เปรียบ ให้มาสู้กันบนพื้นหินแข็งๆแทน
พอเซล่าตื่นขึ้นมาก็เปิดฉากโจมตีทันทีเลยค่ะ ใช้ skill แส้ราชินีเป็นแส้ไฟฟาดมาเลย พลังทำลายสูงมาก
ซือฟงหลบได้แบบหวุดหวิดมาก แต่ถึงหลบได้ก็ยังโดนไอความร้อนทำ damage เล็กน้อยอยู่ดี แสดงให้เห็นความน่ากลัวของบอสระดับนี้
แต่สือฟงก็ไม่ตกใจค่ะ ใช้จังหวะที่เซล่าโจมตีพลาด รีบทิ้งระยะห่างแล้วก็ขว้างดาวยิงเพลิงผลาญสวนกลับไปทันที
โดนเข้าที่แขนของเซล่าเลยครับ ทำ damage ไปแล้วก็ติดสถานะเผาไหม้ด้วย ทำให้บอสชะงักไปนิดหนึ่ง
เซล่าก็โกรธจัดเลยค่ะ คำรามลั่นแล้วก็พุ่งเข้าใส่สือฟงด้วยความเร็วสูงมาก
แต่สือฟงก็ยังคุมสถานการณ์ได้ ล่อบอสไปยังจุดที่เขาเล็งไว้ เป็นพื้นที่หินแข็งลุ่งโล่งที่ไม่มีลาวาอยู่เลย เพื่อจำกัดไม่ให้บอสใช้ skill ท่าไม้ตาย โทสะราชินี ที่ควบคุมลาวาได้
ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของสือเฟิงแล้วนะคะ บอสอยู่ในตำแหน่งที่เขาเตรียมไว้ พลังก็พร้อม buff ก็มี อาวุธก็สุดยอด
แต่ก็นั่นแหละครับ การเตรียมตัวมาดีแค่ไหน การต่อสู้กับบอสระดับ High Lord อย่าง Scorching Lamia เซล่า มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นจริง ๆ
ก็ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมที่รัดกุมมากนะคะสำหรับการโซโล่บอสระดับนี้ ทั้ง buff พิเศษ ไอเทมเทพ แล้วก็การวางแผนใช้สภาพแวดล้อม
นั่นสิครับ แต่คำถามที่มันผุดขึ้นมาในใจตอนนี้ก็คือ ในโลกของเกมที่มันโหดหินแบบนี้ มีผู้เล่นเก่งๆ อีกมากมาย การพึ่งพาความสามารถส่วนตัวกับไอเทมสุดยอดแบบนี้ มันจะไปถึงขีดสุดได้แค่ไหนกันนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบอสที่เคยล้างปาร์ตี้มาแล้วนับไม่ถ้วน การโซโล่แบบนี้มันจะไปได้ไกลแค่ไหน ขีดจำกัดมันอยู่ตรงไหนกันแน่ อันนี้น่าคิดตามต่อเลยครับ